ปั๊บมันออกปั๊บมันออกไป
ลืมเลี้ยวไปดูบ่ทันป่า
รอด ทุกคนแต่สุดท้ายก็มาถึงแล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
โอ้ยสารันยังบ่ทอ
ถึงแล้วนะครับ
สาราบ่ทอ
โทรศัพท์มันร้อน โอ้อะ
แล้วหิวเขาแรงไง
ดีใจด้วยว่าท่าน ลืมเลี้ยวซ้ายมันก็เลยตรงมาพุ่นไปป้าพุ่น
มีคนส่งเบียร์ให้กูบ่เนี่ย
เลี่ยมจัดจ้ะ
มันทันกันไปแล้ว
เอาไม่ได้ยินเสียงแกล้งมันนึกว่าเขาเบียร์ใหม่
บ่แมนบ่แมน
โอ้ห่างเลย เบียร์ยังเกาะ
เบียร์สร้างฉันเนี่ย
คือนั่นแหละที่เตะถามกันเพราะว่าเตะเขาเลิกกินแล้ว แก๊ปถึงแล้วถึงแล้วครับทุกคนครับ
สร้างยังสร้างธรรมดาหรือสร้าง
ธรรมดา
ลืม เตะบอลยาวก็เลยลืม
ป๋องบ่
ทีแรกว่าจะไลฟ์ตั้งแต่3 ทุ่มเลยแต่ มันได้ลงไปเตะมันก็เลย ยาวเลย
เงาคือสั่น เงาคือสั่นป๋อง
เป็นไปได้ก่อนยาวหมดแล้ว มีบอกได้ถ่ายรูป
เดี๋ยวก่อน
มีบอกได้ถ่ายรูป
มีอย่าง อ๋อขอ รายการ
แต่เราเขาจะเจอที่ไปสิง
มาขอเตะน้ำมัน พูดอะไรมึง
ขอสิ
แล้วก็ยางว่าไอ้ขอเตะน้ำมันเรื่อยกูก็จะวางไหนเอ้า ใส่ชุดอยู่มาได้
โอ้ยผมมีคนสั่งนะครับแก็บไอ้เอาเลยครับผมมีคนสั่งครับ
ประหยัด
มาแล้วมาแล้ว
มันส่งยังนี่
บอกแก๊ปเอาลงรถก่อนเอาเขาลงรถทำไม
เอาบ่ เจ้ากินอะไรดิ
บอกเขาลงรถเนี่ยบอกเขาลงรถช่วยเขาลงรถได้นี่ จกโอ้ยบอกเขายังวิญญาณเขายังไปสั่นไหม บอกเขายังเจ้าของเป็นวิญญาณไปสั่นไหม
เขาเจอที่เป็นสิ่งนี้ต่อไป
1 2 3 4 5 6 7เอ้า
ได้น้องเขา
คิดถึงขอบคุณนะครับ ถือโอกาสไลฟ์สดก่อนตอนพักแล้วกัน หลบกล้องทำไม หลบกล้องทำไม ฝรั่งฝรั่งกดใจแล้วรั่วฝรั่งฝรั่ง
ไปหลงทางลืมเลี้ยวซ้ายไปตรงมัน
เรื่องไหนหลงทางรู้แล้วว่าทำไมแกเพื่อนถึงหลงทาง ส่วนมากมันจะมาคนอื่นแล้วมันก็จะนั่งกดโทรศัพท์
แม่น
มันบ่เบิ่งทาง
ไปตอนนี้ กลับไป จังอ่ะสมมติบิ๊กซีโนนม่วงเนี่ยไม่รู้ดิ
บ่รู้เลย คือรถปั๊บมันสิปั๊บมันสิเลย
ไปทิมไปแถวมอผ่านกลับอะไร
บางครั้งยังไม่ถึงนะเอาเขาปั๊ม โอ้ฮอดหรอบ่ นี่สไตล์เขาเนี่ย อันนี้มันไม่ได้มากเทียงไง ไปทางไหนก่อนทางพุ่น เขาเฮ็ดอันทางใหม่เฮ็ดกำแพงนั่นนู่นนี่นะ
มาอยู่ไปดูกระทั่งคือเขาสินี่
เฮ็ดยัง ฮะเกมยังนี่ มึงกินเข่าประตู มาบอกพี่เขาด้วยสวัสดีพี่เขาก่อนสวัสดีครับก่อน อยู่ปอได้แล้ว
ป.4
ป.4หนักเท่าไหร่
หนัก 27
27กอาอ่านว่า
กา
จอากออ่านว่า
จา
จอากออ่านว่า
กา
สออัม
สำ
สออัมสำ ตอเออบอ
เตอ
ฮะ
เตอ
ตอเออบอ
เตอ
เตอ ตอเออบอเตอ เอาไหมสิพาเรียนภาษาไทย8บวก3เท่ากับ
ฮะ
8บวก3เท่ากับ
12
12 2บวก2เท่ากับ
4
4นี่เก่งอยู่เก่งอยู่
8บวก2บวก4บวก8บวก2บวก3บวก2
บอก2ตัวก่อนเอาเดี๋ยว2ตัวมันก่อนเอา
กออา กออาดอ
ดา
กออุ กออุดอ ดุดดีแล้ว กออุดอดุด
ไอ้มันอยู่ใส่เลยสู ไอ้มันอยู่ใส่มา
สออา
สา
สออาดอ
สาร
เยี่ยมมากสออาดอสาร
บอกแห้งบอกแห้ง บอกแห้ง ขออุดอ
คุ
ฮะ
ขุด
เอาดีๆดีๆนั่งดีก่อนถามก่อนขออุดอ
ฮะ
ขออุ
คุ
ขออุ
คุ
ขออุดอ
ขุด
เอายังก่อน
ขุด
ขออุดอ คุ สอโอมอ
ฮะ
สอโอมอ
สม
สม
เดี๋ยว
นับ A B C ดูนับได้บ่ A B C ป.4 เหรอ
ฮะ
A B C ได้บ่ A B C D E F G ได้บ่ อ่ะเอาดู
C D E F G H Y J D
F Y J
ได้บ่วะ
เอาไหมเอาไหมเอาเลยไหมอ่ะ
จำบ่ได้
A A B C D E F G H
Y J D K D
J K L
L
M
M Y จำ
บักโตมึงอย่ามั่ว
เฮ้ย
อีกครับ
มีเดียว
อยู่ปสี่ขึ้นปสี่ป่ะ
บอยเป็นปห้า
สี่ขึ้นปห้า
ซื้อยังนี่ซื้อจริงซื้อยัง
ซื้อยัง
ฮะ
เงา ซื้อยัง
เมื่อ
บูยังซื้อยัง
นี่ยัง
ถามด้วยถามด้วย
ซื้อจริงซื้อยัง
อ้าวให้
เอา
เดี๋ยว
ลองสัตว์เองดู
เดี๋ยวให้พี่มาถามอ่ะถามตัวถามดู
สระอิงเด้อ
สระอิง
ลออีงอ
ดิง
เออ
สออีงอ
สิง
มออีงอ
มิง
ปออีงอ
ปิง
ลออานอ
ดาน
ลออานอ
ดาน แหวงงกัน
จอยอ
มึงเรียนโรงเรียนไหนนี่โต
ก็อาดอกัน
ดออากอ
ดัก
เออ
สออากอ
สาร
มึงเรียนโรงเรียนไหนนี่
น้องขาม
น้องขาม
หมู่บ้านกับหมู่บ้านกับมือหนึ่งกับทำดออากอ
เออ เอียงเกาะ
ดออากอจ้อง
ดอ ไม่โอ้ย
ฝึกผัก
ปอซี่ได้เกรดเท่าไหร่
สอสออูนอ
วะ
ฮะ
นี่ยัง
สออูนอ
สุก
สออูนอ
บอกดัง
สุก
ลออูนอ
ฮะ
ลออูนอ
ลุง
ๆเออ
ฮะ
ลุง
ลออูนอ ลออูนอ
ไอ้ถ้าเขาว่าน้องเต้นคนตอนเก่งภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหม
เก่งภาษาอังกฤษ
เอาลองถามภาษาอังกฤษได้ไหม
เว้ยมานะ
อ้าวภาษาอังกฤษด้วยอ่ะภาษาอังกฤษด้วย
เก่งกว่าลูก
เอาสิสุรินทร์อยู่ภาคไหน
ภาคกลาง ภาคอีสาน
เออไปสารมันบ่ นครนายกอยู่ภาคไหน
ฮะ
เอาสิไปเลยเอายังไงระยองอยู่ภาคไหน
ภาคกลาง
นราธิวาสอยู่ภาคไหน
กลาง แล้วก็ถูกจักไหม
อุบลราชธานีอยู่ภาคไหน
มึงก็จะไปตอบว่าบ่รู้ซะเนาะ
อีสาน
อีสาน
กระบี่เนี่ย
กระบี่อยู่ภาคไหน
อีสาน
แต่ว่าคนเหนือนี่ ไอ้พวกเหนือนี่เขาคนอีสานหลายเดียวผมบอกเล่าหลายดิ เออเหนืออยู่ภาคไหน
ฮะ
เหนืออยู่ภาคไหน
อีสาน
ภาคกลางเนี่ยภาคกลางหรือภาคไหน
กลาง
เรียนมุกก็หันเรียนตอบอีหลี เรียนมุกกันบ่
บอกว่าแต่ว่าไอ้คนอยู่กลางเนี่ย
ชุมแพอยู่ภาคไหน
อีสาน
บอแมนแต่คนอยู่กลางเนี่ยส่วนมากคนไต่มาอยู่ไหนเลยคนไต่ ภาคกลางอยู่ภาคไหน
ภาคกลางที่ภาคอีสาน
ปากกลางไงอีสาน้
โอ ยกูเมื่อยเด้ กูเงืด
งานขึ้นเหลือหลาย พอได้2 นาที มาเจอพี่เป็นสิงห์สามแชมป์ออก
เอ็นดูนอน
ข้างที่แชมป์เลยครับ
มานี่ไอ้จะบอกคันไอ้มึงถามอ่ะ
มา
แล้วมึงบ่รู้ มึงก็ต้องตอบว่าบ่รู้มึงจะไปตอบไปมึงเข้าใจบ่
เค
สออา
สา
สออัม
สำ
สออีงอ
สี
สอิงเดี๋ยวซออีงอ
สิง
มออีงอ
ฮะ
มออีงอ
บิน
มออีงอ
บักโน
เอาตอบไปดี
ฮะ
มออีงอ
มออีมอ
มออีงอ
บิง
ฮะ
บิง
มอมอมะมออีงอ
โอ้
ฮะ
โอ้
มียังร้อยอยู่หรือไม่มัน
ตะภาพ ตะภาพ
มออีงอ
บ่รู้
มอองอ
งอ
มองอ
มอง
เออรอองอ
ฮะ
รอองอ
ลอง
เออระบอกแหงสองอ
สอง
สออามอ
สาร
มึงเปลี่ยนอย่างกสารกูถามดูมันหลายเทียเลยเนี่ย
กอบ
กบ
เออก็อบกบ
กอเอฟ
เก็บ
อันมึงไงบทเก็บก็อีกไม่ใช่มึงไงโพด
เออ
พออไม่เอก
พ่อ
เฮ้ย
เอียงก่อน
พ่อพอไม่เอกพ่อ
หมอแอไม่เอก
ฮะ
หมอแอไม่เอก
แม่
เออ
เออ
กอไอ
ไอ้แต่ไอ้
ไก่
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เดี๋ยวนอกจากภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วคณิตศาสตร์ก็เก่งไงเนี่ย
เก่งเก่งเก่ง
เอาภาษาคณิตศาสตร์สิ
40,073 คูณ 8
ว่า
เป็นเท่าไหร่
เขาเรียนนั่นอยู่ไหม
เอา
ท่านเรียนเอาที่เรียนที่เรียนแหละที่เรียนแหละ
ง่ายๆเลย กอไอ
ไก่
กอไอ
ไก่
ไม่เอก
ไก่ อ๋อ
ไม่โทร
บักโต้
ไก่
ไม่ตี
ไก่
เปลี่ยนไปจอจานซะเดียว
โอ้
เอาคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์2 คูณ 3
ฮะ
2 คูณ 3
2 คูณ 3 เป็น 6
ฮะ
เป็นหกตอบถูก
2 คูณ 8
ฮะ
2 8
2 8 16
เออมันเก่งมันเก่งอยู่2 คูณ 4
ฮะ
2 คูณ 4
2 คูณ 4 เป็น 9
เอาบวกเอาบวก
เออ เออ
คุณมาเรียนท่านฮอด
2 คูณ 4 9
เออ 8เนาะ
คุณมาเรียนท่านฮอดบวก
8
บวกได้บ่บวกอ่ะ
4 บวก 5เท่ากับ
ฮะ
4 บวก 5เท่ากับ
9
0 บวก 0เป็น
ฮะ
0 บวก 0เป็น
มันสุดคูณเนี่ยโย
บ่
5 คูณ 9
ฮะ
5 9
5 9
30
5 9
เท่าไหร่
5 9
40
บ่แม่น
5 9เท่าไหร่
5 9
มึงกะไรที่ละทองที่ละ
59
51
45บ่
เออ
515 52 30 53 85 54 90จานโต้นะครับ
เปล่ายังวะ
ประเทศอะไรใหญ่ที่สุด
รัสเซีย
นี่ รองลงมา
ฮะ
รองลงมาเป็นประเทศอะไร
ลงไหม
บอกว่าแต่เขาว่าพวกแต่เขาว่าอิหร่านดิอิหร่านนี่มันลอกจากรัสเซียเลยดิ
แม่นบ่
เอาประเทศอะไรรองลงมาจากรัสเซีย
ประเทศอะไรรองมาจากรัสเซีย
ลองอย่าง
ความใหญ่รองลงมา
ลองมาจากญี่ปุ่น
ตอนนี้ไทย 4 ทุ่มนี่ เกาหลียังโมง
เกาหลี
ตอบได้มึงอัจฉริยะ
มันตอบได้
เฮ้ย
เกาหลีตอบได้เกาหลียังโมงตอนนี้4 ทุ่มนี่เกาหลียังโมง
ตอนนี้ยัง3 ทุ่ม
เกาหลียังโมงแล้วนี่
เที่ยงคืน
แม่นบ่
อันนี้เฮ้ยแม่นดิ
มันห่างกัน
ห่าง
สองเออสองมันห่าง2 ชั่วโมง
เก่งเก่ง
นี่
ตอนนี้4 ทุ่มแล้วจากทุ่ม
เราอ่ะ
เออ
สี่
เฮ้ย
จ้าอูเอ้าจ้าอู
เรารู้จัก
เก่งวะเก่งวะออฟเก่งวะเก่งวะ
เก่งเก่ง
เอางี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ประเทศอะไร
แมนเชสเตอร์
แมนยูอยู่ประเทศไหน
แมนยูอ่ะ
เออ บอแมนยูมัน แมนยูอยู่ประเทศไหน
จังหลังจังหลังเลย
ก็เขาว่าแมนยูนี่ง่ายเป็นเบลเยียมไปอยู่ประเทศเบลเยียม
แมนบอลอยู่เยี่ยมบอเอาโรนลโดอยู่ประเทศไหนของมึงหลีประจำนี่
ยังวะ
โปโปโป
โปแลนด์
จำบ่ได้
จำไม่ได้บ่
เออมันเก่งอยู่ดิ
ต้องหูแบบด็อกเตอร์สเตนอยู่ประเทศอะไร กัปตันอเมริกาเนี่ยเอาเนี่ยเอาแนนแมนอยู่ประเทศอะไร
ฝรั่งเศส
ฮะ
ฝรั่งเศส
เชีย
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ภาษารัฐ
จังหลังจังหลัง
สารัฐ
คือมันเก่งเลยบอกโตมัน อาจจะได้กอขอ ข้ามนาโดนีอาจจะไม่ได้หลายแต่ว่า
ก็เอ๋ยก็
ไก่
ขอไข่ใน
ลาว
ขอขวดของ
เรา
คอควยเข้า
นา
คอคนขึง
ข้อคุยค่ะข้อคุยแน่เนาะโอ้ย
คอคนขึง งองูใจ
กา
จอจาน ยังไง ชอจริง เอามันจบแล้วเอา
มันผิดเลยนี่ผิด ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่ในเราของเรา พอที่บักกันนั่นไหมบอกพออบีมันนั่นทองหรือไหม ยอยักษ์หน้าวัดเห็นไหม
เอาท่องแบบก็ไก่ก็ไข่ก็ขวดก็ควายก็คนจะอยู่ด้วยเอา
ยะแต่ห้องทองก็ได้ <laughs> สองหลังแล้วทุกคนครับเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะครับตอนนี้แบตจะหมดไม่ได้ชาร์จแบต
ไอ้มีม่วงอยู่ปะ
ผมม่วงไม่ได้มาแล้ว เดี๋ยวบอกขอพีพีซี <laughs> ขอพีพีซี
ฮะ
ไอ้กินมะม่วงมาสิ <laughs> มะม่วงมันบ่ได้ส่งมาให้มันส่งมาแต่น้ำ อดเอา น้องอยากกินมะม่วงบ่ไอ้ก็อยากคือกันล่ะบ่ต้องเดี๋ยวมึง ขอเอาขอเอาขอแค่ไหนไอ้ขอ
อืมไกลกันเลย
ไปเลยขอไปเลยไอ้ขอ
บ่แล้วว่าไอ้
เอาตัวถือไอ้ก่อน
อยากกินมะม่วงเอออยากกินมะม่วงมาสั่น
ตัวถือไอ้ก่อน
อ๋อ
มึงก็ถือดีๆดิ <laughs> เขาไล่สดด้วยนั่น
อยากกินนี่ยังก็
เอาดิ
กินเบียร์สร้างบอกมันไปนู้
กินบักม่วง
อยาก
ป้า
ตอบไปอยากกินเบียร์สร้างตอบ
อยากกินบักม่วง
ไอเต้บอกว่าอยากกินเบียร์สร้าง
อยากกินเบียร์สร้างบอกไป
บอกไอ้
บอก
อืม
บอกสันดานหมาบอก
บ่อยากกินบักม่วง
ฮะ
อยากกินบักม่วง
เอออยากกินม่วง
เดี๋ยวกูซื้อให้กินก็ได้บอกมึงบอกว่าอยากกินเบียร์สร้าง
อยากกินเพชร
บอกมันไปทัวร์
ชื่อไม่ล่ะเลย
มึงซื้อหยังกูเปลี่ยนซื้อมาแล้วจากโต้ตระกูลต่อเป็นตึกตระกูลต่อ
โอ้
ซื้อจริงซื้อหยัง
ขี่กระตึก อืม
เอา
โอ้ยยอม
บ้าบ่เนาะ
ถึงแล้วนะฮะผมก็ถึงสนามบอลแล้วนะครับขอบคุณที่เป็นห่วงนะฮะผมก็ อ่ะ
บอกล่าหมดเลยทุกคนครับเดี๋ยวไปเตะบอลก่อนนะครับทุกคนครับ
โอเคนะฮะ เตะบอลแล้วนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณอาหารนะฮะ
แบตสิบแล้ว
โต้บอกว่าอยากกินมะม่วงด้วยไอ้ก็อยากให้กันไอ้ปากกาบอก
ไอ้ก็บอกว่า
ไอ้ปากกาบอกว่าไอ้
อยากกินแต่ก็บอกไปแล้ว
ไอ้สู้กันเลย
โอเคนะครับขอปิดไลฟ์นะครับพี่ๆครับแล้วเจอกันใหม่นะฮะขอบคุณนะครับ อาหารน้ำที่ส่งมานะครับขอบคุณครับ เตะบอลแล้ว